ทูตไทยเผยอาการล่าสุด พลายประตูผา หลังเข้าเยี่ยมยืนยันไม่คิดนำกลับไทย เรียกว่าเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจ สำหรับประเด็นเรื่องช้างหลังจากที่พลายศักดิ์สุรินทร์1ใน3ช้างทูตสันถวไมตรีที่รัฐบาลไทยส่งมอบให้รัฐบาลศรีลังกา ได้กลับสู่มาตุภูมิประเทศไทยเพื่อรักษาอาการป่วย จนกระทั่งมีหลายคนเรียกร้องอยากให้รับช้างอีก2เชือกซึ่งได้แก่พลายประตูผาและพลายศรีนรงค์กลับประเทศด้วยเช่นกัน ล่าสุดเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2566 เพจ Facebook Voice for Elephant ศรีลังกาได้เผยแพร่ภาพของนายพจน์ หานพลเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกาได้เดินทางเข้าเยี่ยมพลายประตูผา ที่วัดพระธาตุเขี้ยวแก้วเมืองแคนดีตามคำเชิญของนายปราดีปนิลานกาเดลานิลาเม ปราดีปนิลังกาเดลานิเลม ไวยาวัจกรของวัดพระธาตุเขี้ยวแก้ว เพื่อตรวจสอบความเป็นอยู่ของพลายประตูผา หรือที่ชาวศรีลังกาเรียกว่าไทยราชา ในวัดซูดูแฮมโพลา ที่อยู่ห่างจากวัดพระธาตุเขี้ยวแก้วประมาณ 3 กิโลเมตร สำหรับสภาพของพลายประตูผาอยู่ในบริเวณลานโล่งซึ่งเป็นลานปูนและลานดิน มีเชือกกั้นอาณาเขตบริเวณที่อยู่ ล่ามโซ่ขาหน้า2ขาติดกับต้นไม้ใหญ่2ต้นและล่ามโซ่ขาหลัง1ขา จากการสังเกตพบว่าโซ่ขาหลังไม่ได้ตึงมากนักมีระยะผ่อนได้ จากการที่พลายประตูผาสามารถขยับตัวได้ในระดับหนึ่งและสามารถยืนในท่าทางธรรมชาติได้ ซึ่งไม่ได้ถูกดึงรั้งจนเกินไป ขณะนี้พลายประตูผาอยู่ในช่วงตกมัน แต่ยังสามารถกินอาหารได้แก่ใบปาล์มคิตันหญ้าอ้อย ได้ตามปกติในช่วงกว่า 30 นาทีที่สังเกตอาการแม้มีผู้คนมากมาย แต่พลายประตูผาไม่ได้แสดงอาการดุดัน โดยควานประจำตัวป้อนอาหารในระยะปลอดภัยได้เช่นเคย หลังจากการเยี่ยมเอกอัครราชทูตไทยได้ย้ำถึงความสำคัญในการปรับปรุงสภาพพื้นที่ ภูมิทัศน์ และส่วนประกอบอื่นๆในบริเวณด้วย เช่น แหล่งน้ำถังน้ำและหวังว่าเมื่อหายจากอาการตกมัน จะผ่อนโซ่ให้ช้างมีความเป็นอยู่ประจำวันอย่างธรรมชาติ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยอยู่พร้อมแจ้งแก่ทางวัดพระเขี้ยวแก้วด้วยว่า แม้วันนี้จะเห็นว่าสภาพทั่วไปเป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่ง แต่เชื่อว่ายังสามารถช่วยปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ของพลายประตูผาได้อีก และรับทราบถึงความพยายามของทางวัด อีกทั้งไม่อาจพลิกผันสถานการณ์ได้ในวันเดียว โดยในอนาคตจะผลักดันให้ดูแลให้ดียิ่งขึ้นต่อไป นอกจากนี้เอกอัครราชทูตไทยยังให้สัมภาษณ์แก่สื่อมวลชนศรีลังกาอีกว่า ทางการไทยไม่ได้มีความประสงค์ที่จะนำช้างพลายประตูผากลับประเทศไทย โดยเป็นที่ทราบกันดีว่า ภารกิจส่งพลายศักดิ์สุรินทร์หรือมิวทูราชาไปรักษาอาการป่วยที่ประเทศไทย ได้สร้างความตระหนักรู้อย่างยั่งยืนในเรื่องสิทธิ การเลี้ยงดูและดูแลรักษาช้างและสัตว์ประเภทอื่นๆ ให้ดียิ่งขึ้นในทั้งสองประเทศ จากนี้ไปเราคงจะต้องเน้นเรื่องการความร่วมมือในการทำงานร่วมกันสำหรับอนาคต